วิชาประวัติศาสตร์กฎหมายคาบสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเหรอ เนื้อหาสำคัญแล้วใช่ไหม
ใช่เลยจ้ะ คาบนี้เน้นเรื่องการร่างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ปพพ ในช่วงหลังเลย ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญมันมาจากคนเดียวเลยนะ คือพระยามานวราชเสวี ซึ่งตอนนั้นท่านยังเป็นเด็กหนุ่มชื่อนายโปรดวิเชียรสงครามอยู่เลย
โอ้ ในโปรดนี่เอง ท่านเป็นคนเปลี่ยนเกมเลยเหรอ
ใช่ ตอนแรกทีมฝรั่งเศสร่างปพพอยู่ใช่ไหมแต่ร่างมีปัญหามาก ไม่ค่อยมีความสมบูรณ์นัก หน้าที่ของนายโปรดตอนนั้นคือ ต้องแปลร่างกฎหมายจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แต่ปรากฏว่าพอท่านอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลย ท่านบอกว่า ฉบับที่แปลมาจากร่างฝรั่งเศส เป็นฉบับที่มีปัญหา คนอังกฤษที่คอมเมนต์ก็ยังบอกเลยว่าทีมฝรั่งเศสฝีมือไม่ถึง
โห ฟังดูวุ่นวายมาก แล้วท่านทำยังไงต่อ
ท่านก็เกิดความตั้งใจว่าเมื่อไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว จะหาทางทำให้การร่างกฎหมายสำเร็จให้ได้ ท่านได้รับทุนไปเรียนที่อังกฤษ และที่น่าสนใจคือ ท่านเอาสำเนาร่างกฎหมายแพ่งที่ฝรั่งเศสร่างไว้ด้วยนะ
พกไปด้วยเลยเหรอ ทุ่มเทมาก
ใช่ แล้วตอนอยู่ที่อังกฤษ ท่านได้คำแนะนำจากคนอังกฤษว่า ถ้าอยากร่างปพพให้สำเร็จ ให้ไปดูประมวลกฎหมายแพ่งญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นก็ทำสำเร็จโดยการลอกประมวลกฎหมายแพ่งเยอรมันมา นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านได้ยินเรื่องกฎหมายเยอรมันและญี่ปุ่นเลยนะ
แล้วนายโปรดตัดสินใจยังไง
ท่านซื้อคำแปลภาษาอังกฤษของประมวลแพ่งฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และเยอรมันมาอ่าน ท่านอ่านฝรั่งเศสแล้วไม่ประทับใจเลย ไม่เข้าใจ ท่านรู้สึกว่ากฎหมายฝรั่งเศสแบบนโปเลียนมันดูธรรมดาไป plain ทั้งที่จริง ๆ แล้วปรัชญาของฝรั่งเศสคือ ต้องการให้ประชาชนเข้าถึงง่าย แต่ท่านมองว่ากฎหมายเยอรมันมีความซับซ้อน ท้าทายและเป็นระบบมากกว่า ซึ่งถูกใจนักกฎหมายทั่วโลกอะ
ก็คือชอบแบบที่มันดูยากๆ เทคนิคเยอะๆ นั่นแหละ
ถูกต้องเลยจ้ะ แล้วหลังจากนั้นรัชกาลที่ 6 ก็ส่งท่านไปช่วยร่างปพพอีกครั้ง ท่านกลับมาพร้อมไอเดีย แล้วจะทำยังไงให้สำเร็จ
แล้วไอเดียนั้นคืออะไร
คือใช้แผนแบบญี่ปุ่นเลยจ้ะ คือประกาศใช้ร่างฝรั่งเศสฉบับปีพศ 2466 ก่อน แต่ให้พักการบังคับใช้ไว้ แล้วแจกจ่ายให้คนเกี่ยวข้องอ่าน เพื่อขอความคิดเห็น นายโปรดมั่นใจมากว่าคนต้องยีแน่ ๆ เพราะท่านเองเป็นคนแปลจากอังกฤษเป็นไทย ซึ่งท่านก็ไม่ได้ตั้งใจแปลให้เข้าใจง่าย เพื่อให้คนปฏิเสธร่างนี้
โอ้โห เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดแกมโกงนะเนี่ย
ใช่ แล้วมันก็เป็นไปตามแผนเลย เพราะคนคอมเมนต์ว่าอ่านไม่รู้เรื่อง รัฐบาลสยามก็ใช้เป็นข้ออ้างกับฝรั่งเศสในการยกเลิกและร่างใหม่ พอปีพศ 2465 ก็มีการปรับโครงสร้างคณะกรรมการร่างกฎหมาย ซึ่งฝ่ายไทยกลายเป็นฝ่ายข้างมาก และนายโปรดกลายเป็นมันสมองหลัก Mastermind
แล้ววิธีร่างใหม่เขาทำกันยังไง
วิธีการคือ ลอกตัวบทกฎหมายเลยจ้ะ คือท่านตัดสินใจว่าต้องทำแบบญี่ปุ่นเท่านั้น คือลอกตัวบทจากคำแปลภาษาอังกฤษของกฎหมายเยอรมันและญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เอาหลักการมาเขียนใหม่นะ แต่ลอกตัวอักษรเลย เขาจะดูว่ามาตราไหนของเยอรมันหรือญี่ปุ่น ที่ใช้คำสละสลวย กระชับกว่า ก็เลือกอันนั้นมาใส่
ลอกไปเป๊ะเลยเหรอ แล้วมันไม่เกิดปัญหาหรือ
ก็มีบ้างสิ อย่างเช่น มาตรา 195 ว่าด้วยคำนิยามคำว่านิติกรรม เนี่ยก็ลอกมาจากญี่ปุ่น ซึ่งไม่ได้คิดให้รอบคอบถึงปัญหาทางทฤษฎีที่จะตามมา อาจารย์ยกตัวอย่างว่า การทำสัญญาจ้างฆ่าคนถือเป็นนิติกรรมหรือไม่ ถ้าตาม 195 ก็ไม่เป็นนิติกรรมเพราะไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันควรจะเป็นนิติกรรมที่เป็นโมฆะตาม 150 นี่คือปัญหาของความไม่เข้ากัน compatibility ระหว่างบทบัญญัติที่ลอกมาจากคนละที่
อืม เข้าใจเลยว่าการลอกทั้งดุ้นมันมีช่องโหว่เยอะ แล้วญี่ปุ่นที่เขาว่าลอกเยอรมันเขาทำสำเร็จไหม
อันนี้คือจุดที่อาจารย์เน้นมาก ๆ เลยนะ ความเข้าใจผิดของพระยามานวราชเสวีคือ ท่านเข้าใจไปเองว่าญี่ปุ่นลอกเยอรมันมาตรงๆ แต่จริง ๆ แล้วญี่ปุ่นไม่ได้ลอก ญี่ปุ่นใช้กฎหมายเปรียบเทียบ ผสมผสานหลักกฎหมายตะวันตกกับประเพณีญี่ปุ่น เพื่อสร้างกฎหมายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อ้าว กลายเป็นว่าเราเข้าใจผิด แล้วก็ลอกตามความเข้าใจผิดนั้นเหรือเนี่ย
ใช่เลย ญี่ปุ่นทำสำเร็จโดยการผสม แต่ไทยเราทำสำเร็จโดยการลอก แต่อย่างไรก็ตามคณะกรรมการชุดนี้ก็ทำงานเร็วนะ ประชุมกัน 115 ครั้งใน 6 เดือน ก็ร่างปพพบับ 1 และบับ 2 สำเร็จ และประกาศใช้เมื่อปีพศ 2465 ซึ่งเริ่มบังคับใช้จริงปีพศ 2466
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะ แล้วการที่เรารู้ว่ากฎหมายมันมีต้นร่างเป็นภาษาอังกฤษ และมาจากการลอกแบบนี้มันมีประโยชน์ในการศึกษาตอนนี้ไหม
มีแน่นอนจ้ะ อาจารย์บอกว่าการที่เรารู้ว่าแต่ละมาตรามีต้นร่างเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันสำคัญมากต่อการตีความกฎหมาย เพราะบางครั้งภาษาไทยที่แปลไว้ 100 ปีที่แล้วมันไม่ชัดเจน การดูต้นร่างภาษาอังกฤษช่วยให้เราเข้าใจ เจตนารมณ์ของกฎหมายได้ชัดเจนขึ้น
เข้าใจแล้วจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ช่วยสรุปให้ฟังละเอียดขนาดนี้
ยินดีเลยจ้ะ คาบนี้อาจารย์เน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะ เพราะมันเป็นหัวข้อสอบ 30 คะแนนด้วยนะ วิชาหน้ามาคุยกันใหม่นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะคะ